ข้างโรงงาน
ไหนไหน
บอกนะครับ
บ่อบำบัดน้ำโรงงานเขาอุตสาหกรรมโรงงาน
อ่างเก็บน้ำ
ประปา
บ่อน้ำประปา เหรอ
บ่อน้ำธรรมดาแหละ
อืม
อีซูซุ
แล้วเขาก็
ครับร้ายกันหน่อย
ต้องกิน
เป็นไงบ้างวันนี้
สนุกดิ
ขอย่าง
มันดี
ดูผีเสื้อดิผีเสื้อบินไม่ได้
ขอย่าง
ใจหนึงก็อยากไปนะแต่
แต่
แต่เหนื่อย
อีกใจหนึ่งก็เหนื่อย
แต่ว่าไม่ไป
หนูสามารถได้เลย
อ้าวอีกใจนึงก็เหนื่อย
เลยลงไปนู่นเขาสูง
โอ้โหหนูก็ไม่รู้สึก
พอแล้วไม่ไปแล้ว
ไม่ใช่ว่า
คือไปต้องเผื่อเผื่อกลับอ่ะ
ยังไม่ถึงสุดสุดละ
แต่เราอยากไปอยู่นู่น
ต้องเผื่อแรงกลับ
ตรงโล่งๆเลย
ไปเลย
เพราะเรามาถึง
อ่า
ชา
ถ้าถึงสุดแล้วต้องกลับได้
ที
แต่ตอนไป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 หมดแล้ว
ไปไป
ไป
นี่
ไปพอไปแล้วใช่ไหม
ลงตรงนู้นแล้วก็เดิน
ที่ไปเนินตรงนี้ไอ้ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่เลยตรงนู้นนั่นน่ะ
นู่นเนี่ยตรงนู้นยิ่งกว่านี้อีก
โอ้ไม่ไปแล้วถ้าหนัก
ใช่ถ้าเป็น
หนักที่
กว่านี้
ตรงนั้นอะ
หนักกว่านี้
หนักกว่าเยอะเลย
เดี๋ยวกิ้งลงเขาอีก
หนักกว่าเยอะเยอะมาก พอได้
ต้องบอกแม่เอาสวยใช่ไหมตรงนู้นสวยนะอะไรเงี้ยคือก็จูงใจตัวเห็น
ตรงนู้น
เออ
หญ้าไหมตรงหญ้านั้นอ่ะ
ตรงนี้ก็สวยแล้ว
ใช่เพราะว่ามัน แต่ตะวันหน้า
เขาไม่เห็นโรงงาน
ดูโรงงานแล้วมันดูมัน มันยังเป็นแหล่ง ไม่ธรรมชาติอะ
ไม่เห็นตรงนั้นนะตรงกลาง
เหมือนเหมือนมันแยกกันนะ
มันเป็นสี
อันนั้นความเจริญโรงงานแต่นี่เป็นธรรมชาติ
ในธรรมชาติอยู่แค่
ใช่
ไปอยู่ฝั่งนี้มัน
ตรงนี้เอง
อืม
ธรรมชาติไปอยู่ฝั่งนู้นมันจะความเจริญ ถ้าอยากไวก็ลงกิ้งลงไป
ไปไปไปหมูแรกมานี่หมู ปุ๊กมัวแต่ดันไตเตอร์นะปุ๊กปวดขา หมู
กูปวดตั้งแต่แพ็กอัพแล้ว ดูตรงก็รู้
หมูเล็กหมูหมู
ในโรงงานมีโรง
มาทางนี้ทางนี้ทางพี่
เดี๋ยวเรา